Wish you all the best, man.
ช่วยเป่าหน่อยแล้วช่วยเป่าหน่อยแล้ว เป่า
ขอให้ใหญ่ขอให้ยาว
เป่า
ขอให้ดังขอให้ดัง
ชนชนชน สุขสันต์วันเกิดครับพี่ มีความสุขเยอะๆเด้อ
คิดถึงเจ้าตอนพ่อเอียก่อนลูก
ชนชน
วัน
คนไทยด้วยกันผูกพันนันนามาถึงเรือมาเยือนถึงถิ่นมันต้องกินด้วยกันสักเมื่อ คนไทยด้วยกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือเรามาเยือนถึงถิ่นเราได้กินใส่กันสักแมน คนลาว อ้วนกับลาวข้ามาบ้านเราอย่างโออย่างดีเออ รินรินเข้าไปรินเข้าไปเอารินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน เล่นหัวใจมาให้กันดึงดวงใจของกันและกันดึงให้ความสัมพันธ์ยืดยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ จงเจริญ คิดทองให้ได้เงิน คิดทองให้ได้เงิน คิดหัวบอกอำอำขอให้ได้หัวบอกอำอำลา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ พอละจบเลยเจ้าภาพไม่ต้องขอเพลงแล้วนะต่อไป
ตัดดีๆให้มันเข้ากัน
เดี๋ยวถือด้วยถือด้วยยาย
เดี๋ยวก่อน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 